สวัสดีครับพบกับฮีโร่สุรินทร์นะครับ ในเวลาห้าโมงเย็นของทุกวันเนาะวันนี้มาเจอในเรื่องของการปลูกหอมนะครับอันนี้ฮีโร่ปลูกในหม้อหุงข้าวนะครับ พอดีมีเพื่อนๆเอาหม้อหุงข้าวมาทิ้ง ฮีโร่ก็เลยจัดการซะเป็นไดพี่น้อง อันนี้ปลูกในตะกร้าเล็กๆนะครับเห็นไหม มันสามารถปลูกได้ทุกอย่างเลยนะ ทุกสิ่งที่เราสามารถนำมาปลูกได้นะครับมาวันนี้ฮีโร่จะพาเพื่อนมาปลูกหอมกันนี่ นี่เป็นตะกร้าเก่าของฮีโร่นะที่ปลูกหอมไปแล้วนะครับ อยากมาดูไหมข้างในมีอะไร เนี่ยชุดเนี้ย หอมปลูกกว่าจะโตนะครับเนี่ยเห็นไหม นี่ ย่อยสลายหมดเลย เห็นไหม เดี๋ยวมาดูตะกร้าหนึ่ง ตะกร้าหนึ่งมีอะไรบ้าง โอ้ตะกร้าหนึ่ง ตัวนี้มันเป็นรูรูใหญ่ไงผมก็เลยเอาตะแกรง ผ้าสแลมสีดำมารอง นี่นะครับไม่มีอะไรเลยนะ ปลูกหอม มาวันนี้เอาใจสาย ที่อยู่บ้านคอนโดบ้านจัดสรรนะครับ ปลูกหอมยังไง ให้มันโตให้มันงามนะครับ มา เตรียมตะกร้ามาอันนึง เตรียมปุ๋ยคอกมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับเตรียมดินปลูกเป็นแบบถุงแบบนี้นะ มามาเริ่มทำกันเลย อันดับแรกนะครับผมจะใช้ ผ้าสแลมนี่แหละ ใครไม่มีผ้าสแลมสามารถใช้ฟางได้นะครับ อ่ะผมใช้ฟางให้ดูก่อน ฟางปูรองก้น กระถางนะครับ กันดินมันไหล ไม่ใช่หรอกกันดินมันไหลแล้วก็ ช่วยในการดูดซับความชื้นนะครับนี่แบบนี้นะครับ เราเติมดินเข้าไปนิดหน่อย แค่นี้พอ ต่อไปนะครับ มีปุ๋ยคอกก็ใส่ปุ๋ยคอก ไม่มีปุ๋ยคอกไม่ต้องใส่ นะครับง่ายๆเลย ไม่ต้องเยอะ กำเดียวพอนะครับ เพียงเท่านี้พอ สังเกตดูว่าถ้า ถ้าเราปลูกใช่ไหมปลูกอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เวลารากเขาเดินไป ลงไปเป็นเวลาประมาณสัก สิบห้า สิบห้าถึงยี่สิบวันนะครับ พอรากมันลงไปถึงข้างล่างเนี่ยมันจะอวบหนัว แบบนั้นเลยนะ แบบนั้นเลย มามาทำกันต่อ เพื่อมาเตรียมเศษตัวนี้มานี่ เศษกิ่งไม้ แบบนี้เลย แต่ไม่ต้องใส่เยอะแบบนี้นะครับ แบ่งใส่ <laughs> นี่ ใส่เข้าไป เศษกิ่งไม้ใส่ทำไม เศษกิ่งไม้ ตัวนี้นะครับช่วยในการ ให้รากมันเดินนะ ต่อไปเติมดินใส่เข้าไป สังเกตได้ว่าฮีโร่ใช้ดินเก่านะ อ่ะชุดแรกกลบกิ่งไม้เรียบร้อยใช่ไหม นำปุ๋ยคอกมาโรยอีกรอบหนึ่ง ไม่มีไม่ต้องใส่นะครับ เติมดินเข้าไปอีกชุดหนึ่ง ต่อไปเพื่อนไปหาถ่านมานะ นี่ ทำแบบนี้เลย ถ้าปลูกคิดว่าหวังจะปลูกไว้กินนะทำตามฮีโร่เลยนะครับ วิธีต่อไปนี้เพื่อนจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนเลยนะ นำคนนั้นมามาตัด แบบนี้ นี่ นี่ นำมาฝังไว้ตรงกลาง แบบนี้นะครับ ต่อไปเติมดินเข้าไปอีก อืม ดินเต็มแล้วใช่ไหม ต่อไปใส่ดินถุงนะครับนี่ เพื่อนๆไม่มีปุ๋ยคอกไม่เป็นไรนะไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แต่ถ้ามีมันก็ดีนะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร นี่ทำแบบนี้ ต่อไปทำการรดน้ำให้มันชุ่มนะครับ นี่ พอได้ดินความชื้นแบบนี้แล้วใช่ไหม ต่อไปไปหากิ่งพันธุ์มาครับ โดยไปเลือกจากนู่นแหละ แต่ว่าฮีโร่ทำการเลือกมาเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยกิ่งพันธุ์ฮีโร่ได้มาแล้วนะครับนี่ แบบนี้นะครับ แต่ว่าจะเอาเพียง เท่านี้แล้วกัน ทำการตัดนะครับตัดไม่ตัดก็ได้นะแต่ฮีโร่ว่าฮีโร่ตัดดีกว่านะครับ แบบนี้ ตัดประมาณฝ่ามือหนึ่งแหละ ทำการปลูกหอมตัวนี้เป็นหอมหอมเลยนะ ปลูกง่ายมากนะครับ ยิ่งยิ่งปลูก เป็นเป็นกอใหญ่อย่างเงี้ยยิ่งโตเร็วนะเพื่อนๆนะ แต่ว่าผมแบ่งปลูกไปเป็นกอเล็กแล้วเนาะ เราก็ต้องเป็นกอเล็กตาม ไม่ใช่อะไรนะครับกินไม่ทัน อืม นี่แบบนี้ ปลูกหอมจะคลุมฟางไม่คลุมฟางก็ได้ แล้วแต่เพื่อนเลยนะครับ ประโยชน์ของการคลุมฟางคือคุมอุณหภูมิความชื้น ถ้าเราคิดว่าเรารดน้ำทุกวันเราไม่ต้องคลุมก็ได้นะครับ แต่มันจะมีหญ้าขึ้นแค่นั้นแหละ ถ้าขยันถอนหญ้าหรือว่า อยู่บ้านจัดสรรอยู่คอนโด มีเวลาว่างปลูกกระถางสองกระถาง ไม่ต้องคลุมนะครับ เราสู้มานั่งถอนหญ้าดีกว่า ไม่ต้องคลุมให้เสียเวลา แต่ของฮีโร่ฮีโร่ปลูกทิ้งไว้แล้วก็ฮีโร่ไปทำงานไง ไม่ค่อยมีเวลาดูครับ คลุมเพื่อกันหญ้ามันขึ้นเฉยๆไม่มีอะไรมากมาย อ่ะโอเคเสร็จแล้วปลูกหอม ง่ายไหมเพื่อน ต่อไปก็ทำการรดน้ำครับ นี่แบบนี้ ทิ้งระยะเวลาไว้สัก สิบถึงยี่สิบ วัน มันก็เต็มกระถางแล้วนะครับ เห็นไหมเนี่ยที่เดือดของเรา นะ นี่เห็นไหม โอเคเนาะวันนี้ ปลูกหอมวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนทุกคนนะครับ มันสามารถทำ ปลูกได้ทุกอย่างเลยนะ อย่างที่กระถางของฮีโร่ตัวเนี้ยตะกร้าของฮีโร่ตัวเนี้ยแค่ฝ่ามือนะ เพื่อนดู มันยังอวบใหญ่ขนาดนี้นะครับ เนี่ยไปปรุงดิน แล้วก็วางเศษส่วนข้างล่างไว้อย่างที่ฮีโร่ทำเลย วันนี้ฮีโร่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ หวังว่าคลิปวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนทุกคนนะ นำไปทำตามกันนะครับ ปลูกหอมแต่ต้องยกไปไว้กลางแดดนะ นู่นแบบตัวนู้น แดดร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนั้นเลย โอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ